อาจจะ กรุงเทพ เชียงใหม่ ขอนแก่น โคราช อีกอันหนึ่งอะไรนะ
ฮะ
นคร
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชนะครับ เจอกัน แล้วก็อย่าลืมว่า
นคร
<laughs> เราผ่อนจ่ายได้นะ อยากให้มากันเยอะๆ แต่ว่ามาดูก่อน
เราจ่ายทีหลังก็ได้
ใช่ มาดูก่อนมาเจอกันก่อน
เออ จ่ายอีกสิบปีข้างหน้าอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs>
เราให้มากสุด หนึ่งร้อยปี
หนึ่งร้อยปีเลยครับใช่หนึ่งเดือนเราเล่นอู้แต่หนึ่งเดือนก็
เออหนึ่งเดือน
เยอะมากแล้ว อืม อืมใช่
เอาไง
สายยาวเหรอ
เออ
นี่
ใช่อยู่ในนี้
เดี๋ยวเอาไปด้วยเหรอ สายชาร์จแบตไม่ถึงว่าสายชาร์จแบตของไอ้แม็กบุ๊กกู
อ๋อไม่รู้ไม่รู้อยู่อยู่นี่มั้ง
อ๋อใช่
กูลืมเอาสายชาร์จแบตมาด้วย กูว่าอะไร
โอ้กูมีสายเดียว
อะไร
ทุกคนเราจะบินแล้วอะ
อืม นี่บอกแล้ว ว่าเขาบอกไปนานไหมไม่นาน เพราะเดี๋ยว
ไปไปสิบหกชั่วโมง
ตั้งใจ ใช่ฮะ
เขาเดี๋ยวกลับมาแล้วเพราะว่าวันที่หนึ่งเราเจอกันไง
อืม
ที่งานที่งานซอร์ฟิล์ม
ใช่ มาเจอกันได้นะครับ
ใจดีเหรอ โอ้ก็จะดีแหละนิดนึงแหละเราไงก็ได้ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ จีจะมาสเปซแจกตั๋วด้วยทุกคน
อืม
แต่ว่าแจก หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
น้อยไป
น้อยไป ให้สัก สามใบ
พันใบแล้วกัน
พันใบ
ใช่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อตั๋วแจกพันใบเดี๋ยวจีควักกระเป๋าตัวเอง เดี๋ยวลางานไปเลย่
ใช
รอยสิว
ล้างหน้ายัง
นั่นแหละเตรียมเป็น เรานอนเครื่องบินไม่ได้แน่เลยเพราะว่า
บินกี่ชั่วโมงนะประมาณสี่
มัน สองชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงห้าสิบ
สอง ไม่นับ
สามชั่วโมงแต่ว่าเราอ่ะต้องไปสนามบินตีสองแล้วซึ่งจริงๆตอนนี้เราต้องไปใกล้ไปอาบน้ำเรา
ใช่ เราต้องแข่ง
ทุกคนเราไม่ได้นอนนะ
เราจะไม่ได้นอน
เออ จ่ายไปแล้ววันแรกไม่เป็นไรจ่ายไปแล้วผ่อนยังไงก็ต้องจ่าย ผ่อนแล้วหนีไปเลยไม่ได้จ่ายไปแล้วก็คือเหมือนกันนั่นแหละ ตัวไม่ได้ติดกันตลอดครับ มันจำเป็นไม่ได้อยากตัวติดกับมันเหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปร่วมงานไง
เออนี่ถ้าเลือกได้ก็ไม่ได้อยากไปกับมันอยากไปกับบูม
ไม่งั้นนี่ โอเค
ทำไม
<laughs>
โอ้ไม่ไม่ได้ให้ไม่ไม่สามารถไปส่งสนามบินได้นะคะเพราะว่ามันไฟดึกเกินไปเดี๋ยวอันตรายนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ คือ
อืม
มันไม่อยากกวนทุกคนขนาดนั้นด้วยแหละตีสี่อะทุกคน
อืม อืม
อืม ให้เราไปกันเองแหละ ดีแล้วก็ทุกคนก็หลับฝันดี
อืม
แล้วตื่นมาเดี๋ยวเราหาอะไรลงให้ดู
อืม
ว่าแบบ ตอนนี้ฮ่องกงเป็นไง ไปดู กูไปดูอุณหภูมิมาก็ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด
ก็ร้อนนะไม่ได้หนาวเลย
อืม
แต่น่าจะมีลมนะ
เตรียมยาไปด้วย
อืม
ยาแก้แพ้
ยาคู
ยานู่นยานี่ ยาสีฟันเออแปรงฟัน
กูเตรียมละแต่เราลองไปซื้อด้วยกันก็ได้
ของมึง โอเคเดี๋ยวลงไปซื้อไหม
ที่เออน้องลองซื้อ จีบศิลปินในค่ายได้ไหมไม่ถึงศิลปินคนนี้หรือศิลปินอีกคนหนึ่งครับนี
เจ ย
่
spoil เร็วเกินไป
spoil เธอก็ spoil เร็วเกินว่าจะโอ้ ก็ พูดได้แค่ว่า
อ่า
เก่งกว่าเราทั้งคู่
มีมีส่งอ่ะมี
<laughs> แล้วก็ ดีกว่าเราทั้งคู่นะครับ
ใช่ครับก็
เออ
ก็ถ้าน้องยังไงก็
ถ้าน้องถูกเปิดตัวแล้ว
ก็ฝากน้องด้วยนะครับ
ก็ฝากน้องด้วยนะครับ
เด็กคนแรก
อีกหลายเดือนอยู่แหละไม่ใช่ตอนนี้หลายเดือนเลยแต่ว่า
ใช่
เอ้ย แต่จีบคนนี้อ่ะ เฮ้ยแต่ spoil เรื่องนี้ไม่รู้จะเป็นความจริงหรือเปล่าเพราะว่าเรามันก็แค่ spoil เรามันเรามานินทาเฉยๆเออ
ใช่แล้ว เพราะว่ามันยังไม่ได้อันนี้ไง approve
เออเออเออ
เป็นน้องเหรอ เป็นน้องเหรอน้องแหละ
น้อง
น้องแหละ
น้องไม่รู้เหมือนกันบอกไม่ได้
อาจจะแบบสองขวบอย่างเงี้ยทุกคนเปิด
เบอร์มาจะเป็นสองขวบก็ได้ บอกไม่ไม่บอกไม่บอก detail ไม่บอก detail
ไม่บอกพอละพอละ
เออ
ศิลปินจะคลอด
ทำอะไรให้น้องดี
ทำทำทุกอย่าง
ทำ สร้างสร้างสร้างบ้านให้น้องดีไหม
ทางบ้าน คืออะไร
สร้างบ้านให้น้องซื้อรถให้น้อง
สร้างให้ตัวเองก่อน
ไม่บอกว่ามีใครบ้างนะ ได้เวลาเซฟตกกระป๋องครับทุกคน
นี่นี่นี่ เป็น โป๊กเกอร์เป็นศิลปินคนที่สอง ปล่อยกรุ๊ปไปเลย ให้อยากรู้ไง
อืม
อาจจะไปเจอกัน <laughs> ทุกจังหวัดก็ได้นะ
เฮ้ย ไม่เจอไม่เจอ
เอาไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอเราเรา
ไม่เราเจอเราไงเจอเราทุกจังหวัด
เจอเราเจอเราใช่เจอเราทุกจังหวัดเลย
เออเราเราเราไปทุกทุกที่นะครับ <laughs> เผื่อยังไม่รู้
ใช่ครับ ใช่ครับเราไปด้วยกันนะครับคือมันไม่ใช่แค่ดูหนังนะทุกคนรอบเนี้ยคือมันมีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะ
อืม
อืม
มีเกมอะไรบ้างครับ ยิงปืน
ยิงปืนครับปาปาเป้า
ปาเป้า
แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์
แล้วก็มีม้าหมุน
มาหมุนด้วยแล้วก็มีรถไฟเหาะ
ใช่ไอ้ที่พูดมานี่คือไม่มีครับ
ไม่มีเลยครับ มีแค่ลัคกี้แฟน แต่ว่าถ้าซื้อตอนนี้คนที่หนึ่ง
มีแจก
สามารถผ่อนจ่ายได้
ใช่แล้วมีโปสเตอร์ให้ด้วย
ใช่ครับพร้อมเซ็นสด
เป็นสดทุกอันครับ
ใช่ทุกอัน เซฟโนหนึ่งเหรอเซฟโนหนึ่งเซฟโนหนึ่ง
สุดยอด สุดยอดเอาไปสุดยอด แต่ตาไม่ไหวแล้วเซฟโนหนึ่งเนี่ย
เขาบอกว่ารอหวีดน้องใหม่แต่เซฟอยู่ในใจ
อ๋อโอเคก็พอแล้ว
ก็ยังดีใช่
จริง ให้ให้น้องไปเถอะ
เออ จริง
<laughs> ให้น้องไปเถอะ
เดี๋ยวรอวันเปิดตัวทุกคนจะ ทุกคนจะบอกว่าเออให้น้องเถอะ
ให้น้องเถอะ
ให้น้องเถอะวงการนี้ให้น้องไปเถอะจริงๆจริงนี่ว่าน้องเราหนึ่ง
จริง
ยืนหนึ่งเพราะว่าอยู่คนเดียว
จริง
หมูจะทิ่มแล้ว อ้าว
<laughs> รุนแรงมาก อุ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยเกือบแล้วดีนะกูมีฮาคิแบบสังเกตการณ์
ไม่ทำหรอกไม่ทำเลยอะไร
ยกใจก่อนโปรดใช่เป็นจะเป็นโนหนึ่งแทน
อืม
ในถึงน้อง
น้อง
เป็นโนหนึ่งไง
เป็นโนหนึ่ง
เกือบพูดชื่อละ
อย่า
อยากไปแต่ไม่ได้ไป
แป๊บนึงเดี๋ยวมาลืม
นอนพักก่อน นอนยังไงให้หัวไม่แบน ทุกคน เวลาแบบ เรานอนตื่นขึ้นมาอยากให้ผมมัน เหมือนเซ็ตมาแล้วอะ ทำไงดีอุ๊ย แค่นอนแบบนอนแบบ หัวแบนละ